สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางเลข เอ้ย แนวทางตำลาวนะคะ ตำลาวของสูตรหลานนะคะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ <laughs> เจ้าแม่ตายค่ะงวดก่อน โอ้ย เจ้าแม่บอกปวดหัวว่าซั่น <laughs> เจ้าแม่บอกปวดหัวนะคะ เลขวันพระก็มาจริงๆนะคะ เลขวันพระเนาะ ก็ดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ช่องของแอดนะคะ มีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ พกดวงมาเยอะๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่เอามาต่อสู้กับเลขนะคะ เอามาต่อสู้กับสูตรแอดนะคะ สูตรช่องแอดนะคะ เพราะว่าหลายสูตรหลายแนวทางเหลือเกิน แอดข้อยสิไปสูตรใดดี เลือกเอานะคะ ดวงไผดวงมันเด้อค่ะ เพราะบางครั้งบางถามมาถามแอดมิน แอดมินแฮ่งพาเข้าป่าดีอยู่ค่ะ สูตรแอดก็ทำให้นะคะ สุดความสามารถแล้วก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ แอดก็ไม่ใช่เซียนนะคะ เป็นแค่คนชอบตัวเลขนะคะ ก็เลยทำช่องขึ้นมานะคะ ทำช่องขึ้นมาสนองนะคะ สนองความต้องการของตัวเองนะคะ คนที่มีใจรักเหมือนกันนะคะ เอ้ย แบ่งปันตัวเลขกันเนาะ ประมาณนั้นมากกว่านะคะ ช่องนี้แชร์ตัวเลขกันมากกว่านะคะ ช่องของแอดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เซียนนะคะ แต่ว่ามักคัก เป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ ตัวเลข มักแต่ในท้องแม่พุ้นค่ะ โอ้ย จะแม่นข่อยมักคักยังวะ เอามาดูนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้จักรยานนะคะ ในการรับชมรับฟังเยอะๆนะคะ ช่องนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ บางท่านก็เริ่มจะหมดหนี้บัตรหมดสินนะคะ บางท่านก็เริ่มจะได้บ้านคนละสามสี่หลังนะคะ บางท่านก็เริ่มขายบ้านก็มี <laughs> หยอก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  ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เจ้าแม่สื่อมาค่ะ เจ้าแม่บอกว่าปวดหัวคักว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะคะ น่าจะวันที่ 28 นะคะ ไม่มีอะไรผิดพลาดก็วันที่ 28 ก็มา เดี๋ยวก็ได้พบปะกับ FC แน่นอนนะคะ ได้ยินเสียงเจ้าแม่แน่นอนนะคะ แต่เจ้าแม่นะคะเขินกล้องค่ะ ไม่ได้เห็นตัวตนเจ้าแม่หรอกค่ะ ไม่ได้เห็นหน้าเจ้าแม่หรอกค่ะ บ้านนี้นะคะเขินกล้องนะคะ เขินกล้องค่ะ เอาแต่ตัวเลขนี่แหละไป โอ้ย ติดตามแอดมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นหน้าว่าซั่น บางวันก็เห็นแต่นิ้วมือว่าซั่น <laughs> เล็บกะดำดำค่ะ ไปห่อกระทงกระท้อน ไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มา เจ็บนะคะทุกคน โอ้ แอดนี่เวียกหลายหลายเด้ค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ทำให้ตัวเองยุ่งนะคะ บางครั้งก็ไปหาผักนะคะ เอามาปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วก็ไปซื้อดินมานะคะ แฟนบอกว่าไปซื้อผักเขากินเถอะ ถูกกว่าที่ซื้อมาปลูก มันบอก ไหนจะเม็ด ไหนจะดินนะคะ กระถางนี่เรามีอยู่แล้วนะคะ สัพเพเหระเมิดสู่กระถางมีค่ะ โอ้ย มันมีช่วงขยันนะคะ ไหนจะปุ๋ย ไหนจะอะไร มันบอก โอ้ ย อุปกรณ์อีกเด้ อุปกรณ์บ่จักบัวรดน้ำ บ่จัก <laughs> ถิ่มระเนระนาดอยู่ค่ะ แฟนบอกว่าซื้อเขากินเถอะเฮ้ย ผักนะ <laughs> แล้วหนอนมากินอีกนะคะ ปลูกเสร็จหนอนมากินอีก ตื่นเช้ามาผักหมด หนอนกินหมด จักหาหนอนก็บ่พ้อ จักอยู่ไสบาดนี้ หนอนบ่พอไก่เขี่ยมุ่นอุ้ยปุ้ยบาดนี้ โอ้ย ตายตาย ชีวิตแอด เอามาเข้าแนวทางหวยกันนะคะ หลังจากพาออกทะเลเข้าป่าไปนะคะ นางก็จะพากลับสู่เข้าเมืองนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ เห็ดในป่าไม่ค่อยมีนะคะ เอฟซีว่าออกจากป่าแล้วเด้อ ว่าซั่น ผักก็บ่มี ผักบงผักหวาน จะเข้าไปเก็บเห็ดสักหน่อยนะคะ จะเข้าไปเก็บเห็ดเก็บผักหวานขุดจีนูน ว่าซั่น ไม่มีนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ ตกแค่นิดเดียวนะคะ ว่าซั่น เอฟซีว่า <laughs> เอา เดี๋ยวเจ้าแม่พาออกจากป่านะคะ เจ้าแม่บอกปวดหัวเหลือเกินนะคะ กับลาวพัฒนานะคะ งวดไหนจะปังก็ปัง มันน่าจะแบ่งมาหน่อยเนาะ แบบไม่ต้องเด้งขนาดนั้นก็ได้นะคะ แบ่งมางวดละแบบเข้าตลอด เข้าตลอดนะคะ บ่ต้องเด้งกระดักกระดอปานนั้นดอก ว่าซั่นติ นี่นะคะ เอามาดูกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางเนาะ ให้ดูตัวนี้ก่อนเลยนะคะ แอดก็พูดมากหน่อยนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนทำคลิปทำแนวทางนะคะ เป็นยังไงเนาะ ไมค์ใหม่นะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ ถ้าไมค์ไม่ดังก็แอดว่าดึกโทรศัพท์เถาะถิ่มง่ายกว่าดึกไมค์เถาะ พุ้นน่ะ มันไปอยู่ใต้ราวนมอีกแล้วพุ้นน่ะ แม่นนมข่อยยานหรือคอเสื้อข่อยยานเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ย เอามาดูนะคะ วันที่ 24 นะคะ ทุกคน วันที่ 24 นะคะ 639 ทุกคน มาแล้วเลขรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เด้งดึงดัง ดึงดัง ดึงดังนะคะ โอ้ย แอดคือมัก 3 แท้เฮ้ย อย่างที่บอกนะคะ แอดมัก 32 คักคักๆ เด้ โอ้ย แอดสิตามยันลูกบวชถ้าเบิ่งเด้อ โอ้ย 639 งามค่ะ อายุแอดเลยเด้นี่ 36 นี่ 36 เฮาก็ตีลังกา 39 นำเนาะ ตามนี้เลยนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ งวดก่อนนี่แอดก็ลองของไปก็หลุดนะคะ ลองของก็หมายถึงว่าเอาแต้มมาบวกของกันนะคะ เอามาบวกของนางนะคะ แล้วแต่สิเฮ็ดไปเนาะ ตอนยังไม่ทำมันก็ไม่หลุดนะคะ พอแอดทำปุ๊บมันหลุดปั๊บเลยนะคะ ทุกคน 639 นะคะ อ้าว ติดเลขติดบนล่างค่ะ เลขติดบนล่าง อย่าหาเฮ็ดเด้อค่ะ <laughs> เอ้า อัจฉริยะเกินนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ เราต้องลองผิดลองถูกนะคะ เราต้องมั่นใจต้องกล้านะคะ แอดนี่ คิดอะไรได้แอดจะเป็นคนที่ลงเลยนะคะ และให้ FC ดูไปด้วยกันนะคะ ผิดถูกอันนี้ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำให้ดูนะคะ แล้วแต่ทุกคนจะตัดสินใจกันเอานะคะ ผู้ใดมีดวงก็ตัดสินใจถูกแล้วค่ะ ช่วงนี้ใครดวงไอ้นี่ก็ขอให้ดวงเปิดนะคะ ดวงเปิดเนาะ มารับทรัพย์นำกัน บ่เห็นบ่หมู่เขาได้ผู้ละ 5 บาท 10 บาทพู้น โอ้ย เลิศสะแม่นแตน เฮ้ย ได้หลายกว่าเจ้าของสูตรอีก เฮ้ย แอดไปอย่างนี้แหละค่ะ ไปเบาๆ นะคะ เวลาเจ็บมาก็ไม่มีใครเจ็บกับเราเลยค่ะ นี่แหละค่ะ แอดก็ไปพอได้ลุ้นนะคะ กับ FC นะคะ เฮฮาปาร์ตี้ โอ้ ใครได้แอดก็ดีใจด้วยค่ะทุกคน บางท่านก็ต่อชีวิตกันไปเนาะ นิดๆ หน่อยๆ โอ้ย คำขอบคุณนะคะ ทุกคำขอบคุณบางครั้งบางครามันก็มีความหมายนะคะทุกคน มันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะ ให้คนทำแนวทางนะคะ อีหลีเด้ นี่แหละค่ะ อ้าว นี่เด้อ 639 นะคะ 639 แคปแล้วบ่ค่ะ เอา แคปแล้วไปกันต่อเลยนะคะ มาดูตัวเจาะของนางนะคะ โอ้ย แอดก็เว้าไปพอให้คลิปมันอันนี้ละค่ะ <laughs> พอให้คลิปมันครบ 8 นาที โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ของชีวิตแอดนะคะ บักกะท้อนข้อยก็ห่อบ่ทัน มันคือใหญ่ไวแท้เฮ้ย 92 นะคะ 90 93 96 97 นะคะ 20 23 26 27 โอ้ย เห็นบ่ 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 23 มาแล้ว 9229 นะคะ 9229 นี่เป็นตัวนี่นะคะ ตัวเด่นของมันนะคะ นี่นางจะให้ตัวเด่นด้วยนะคะ มาดูจับ 3 ตัว 902 932 6 269 279 นะคะ ทุกคน 02 3679 นะ เฮ้อ 369 นี่ชนนะคะ ชนตัวติดบนล่างของนางแล้วนะคะ ไม่ใช่จะเข้าอยู่บ่ค่ะ ชนแล้วนะคะ นี่ 369 นี่ชนแล้ว บ่แม่นสิเข้าอยู่บ่ทุกคน อุ้ย 69 ก็น่าลุ้นเด้อค่ะ มาดูชุด 4 ตัวนะคะ 0392 ว้าย เลขคืองามแท้ค่ะ โอ้ เลขงามค่ะ 0392 ค่ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ โอ้ย นอนหัวกะตื่นก็ง่วงอีกแล้วแอด อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติของนางก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน งวดก่อนนี่แตกสี่ตัว สี่ตัว แล้วก็มาวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็ตายค่ะ มองเท่งเลยนะคะ วันศุกร์ตายดับแนวเลยค่ะ มองเท่งนะคะ อ้าว นี่แคปแล้วเนาะ แล้วก็มาดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของนางสวยจังเลย อ้าว หลักร้อยว่าซั่น มาดูเด่นบน เอา ก็เห็นมันเข้าหลักร้อยหลาย แอดก็หลงเนาะ 0369 นะคะ 0369 นะคะ เด่นบนของนางนะคะ รอเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะมายังไง จะมาอะไร จะมาตัวไหนนะคะ ให้ทุกท่านเอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ สากกะเบือยันเรือรบนะคะ ช่องของแอดมีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางเลยนะคะ ท่านที่อยากมอบค่าขนมให้หลานนะคะ โอ้ย หลานคือพารวยแท้ ว่าซั่น อยากมอบค่าขนมให้หลานเนาะ ผู้ใดสิส่งค่ารถนางนี่ <laughs> อันตอนนางกลับไปเรียนซัมเมอร์ ส่งค่ารถเอาเด้อ เอฟซีเด้อ ส่งค่ารถเจ้าแม่เอาเองเด้อ <laughs> อย่าสิให้เจ้าแม่ย่างเมือเด้อค่ะ อ้าว นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ของหลานนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปัง เอาไปรวยกันนะคะ ใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ สวัสดีนะคะ และก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ หลงเข้ามาแล้วออกไม่ได้เด้ ลุงวัน เราอันช่องนี้นะคะ บ่ได้ ได้หลงนะคะ รักตูหลงตูว่าติ <laughs> แอดลงคาถาไปแล้วค่ะ ลงคาถานะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าพูดไม่เพราะก็แบบว่า ลงคาถานะคะ บ่เห็นบ่เขาลงคาถากัน แอดก็ลงคาถานี่แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ให้เป็นแนวทางที่ดีเด้อ ให้เจ้าแม่พาเอาคืนเด้อค่ะ อย่าหลุดเด้อเจ้าแม่เด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า